거부할 수 없는 너의 마력은 Rusefer.
เอาละครับผมก็กลับมาอยู่กับผมนะครับกับ Rusefer นะครับกับในเกม MINECRAFT PIXELMON Generation นะครับผมโอเคแล้วก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยตรงจุดเดิมนะฮะก็มาต่อกันเลยโอ้ยได้บอลดีใจจังเลยเฮ้ยก็มีบางอย่างที่เราต้องไปซื้อใหม่กับบางอย่างที่เราไม่ต้องไปซื้อก็โอเคตอนนี้มีอะไรขายเรียบผมอะมีอะไรขายเรียบผมบอกเลยว่าขายเรียบตอนนี้อยากเอาไอ้นกตัวนี้ออกนะเอาตัวอะไรมาแทนเดียนั่นสิโกดโกดมาแทนนะใช่เอาโกดมาแทนเราจะได้ใช้เก่งกล้าเราจะได้มีธาตุผีในทีมสักหน่อยนะก็หาอะไรมาแทนธาตุจัดตัวนี้ทีจัดปี้เอ้ยโอเคเดี๋ยวนะมันใช่ไหมเนี่ยไปเราไปโปเกมอนเราเก็บอะไรมาเมลไปโปเกมอนกันก่อนตอนนี้เรายังไม่มีไอ้นี้เรายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเอ่อเอ่อ backpack โอ้โหกว่าจะนึกชื่อออกตอนนี้เรามีอะไรขายได้เราขายไปก่อนเลยยกเว้น Ultra Ball กับ Great Ball ตอนนี้เราต้องเก็บไว้ Thunderstone เก็บไว้ดีกว่าเผื่อเราจะใช้ Fire Gem แซก Heavy Slam Sandstorm Payday Potion Big Nugget Dark Pulse เก็บไว้ Luxury ขายไปนี่หกพันโอ้ยอด Dragon Dance ขายไปเถอะ Smart Strike ทาเกเลบอลโมโมมิว Fresh Water Water Ball Heal Ball Super Potion เก็บไว้ Brain เก็บไว้เอ้ยเก็บเก็บไว้แต่กูกดขายหมายความว่ายังไงอืมตอนนี้ระวังพึ่งกับควิกบอลมากเลยอะเอาสักยี่สิบห้าลูกก่อน Timer Ball สักสิบลูก Timer Ball สิบลูก Great Ball สักยี่สิบลูกโอเคเราต้อง save ก่อนตอนเนี้ยเราต้อง save ละเดี๋ยวซื้อ Ultra Ball อีกโอ้แล้ว Master Ball ผมไปด้วยนะน่ะโอ้โหให้ตายเถอะ โอเค ไม่มีอะไรต้องขายละ ไปดูที่ blacksmith กันก่อน blacksmith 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 อยู่นี่ ขอ backpack เลยได้ไหม เอ้ย ได้นี่แก blacksmith ซอสเอามาทำอะไรไม่รู้ เก็บไว้ก่อน อันนี้ดีนะ ผมชอบ อ่า อ่ะ แล้วเรามาเริ่มเก็บอาหารกันเลย อ้าว มันไม่เข้าตัวเหรอ เอ้ย ยังดีนี่ที่เราเจอหมู่บ้านใหม่อ่ะ เฮ้ย ให้ตายเธอเริ่มใหม่เลย ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่ <laughs> แต่เราไม่อยากเดินทางใหม่ฮะ เสียดายสุดคือ Master Ball เลยแหละ นะ เสียดายสุดคือ Master Ball นะนะ เรามาตั้ง waypoint ก่อน ลาเดทลบไป ลบไปเลย อ่า อันนี้เท้าที่สิบ ฮ่า อย่ามาสู้กับผมตอนนี้ ผมไม่มีอารมณ์จะสู้กับใครแล้ว ไป เราต้องไปหาจุดฟาร์มขนแกะอะไรพวกนี้ก่อน เราต้องฟาร์มขนแกะ ฟาร์มหนัง เราไปทางทิศใต้ต่อดีกว่า นะ เอาตรงๆตอนนี้เราต้องการแบบ อันนี้มากเลยนะ ต้องการ backpack มากเลยตอนนี้ เดสติง ไวท์พาวเดอร์ ให้ฝ่ายลดความแม่นยำของอีกฝ่าย ใส่ให้ เก็บไว้เหอะ เมกาเฮลาคอสระดับ เลเจนดารี่ จะสู้ได้ไหมน่ะ ทำไมรู้สึกว่าเราบินมาเจอทะเลอีกแล้วอ่ะ ทำไมเราเจอทะเลบ่อยจังเลยอ่ะ part ที่แล้วเราก็เจอแต่ทะเล ใช่ เรา part ที่แล้วเราไม่เอ็ก ตัวเสียจักรยานไปด้วยนี่หว่า โอ้โห ไบโอมนี้มีตัว drop ขนแกะ drop หนังเกิดไหมอ่ะ เราจะวิ่งดู โอ้ได้ยินเสียงชัดเจนลัตตาต้าเนี่ย แล้วก็เนียดเนี่ย เฮ้ยมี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 นู่นนู่นนู่นตัวนู้น drop drop อีอะไรนะ drop ขนแกะ drop ขนแกะใช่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  ไปเลยดราก้อนโค เจมมา ทีเนี้ยเราต้องการหนังอีกสองเราจะได้โปเก เราจะได้ backpack เราจะได้โปเกอะไรล่ะ กลาวเจม ไอตัวนี้น่าจะ drop กระดูกเอ้ยทิ้งไม้ทำไมยิงหายากๆกูเกลียดตัด เนี่ยมีเห่าไล่ด้วย อืมฮึ ไม่ drop หนัง ตัวอะไร drop หนังมั่งอ่ะ อันนี้ลาตาตา ตายทีชีวิตเปลี่ยนนะ อันนี้ season forest อันนี้ season แต่เราไม่มีสีสันแล้วตอนนี้ เราต้องเก็บเบอร์รี่ก่อนตอนนี้เก็บเบอร์รี่เป็นอาหารหลัก อาหารสำรองอยู่ในกระเป๋าหมดแล้ว โอ้โหและอาหารสำรองเราอย่างเยอะตอนนั้นอะ ตอนนี้มันเริ่ม จืดจาง มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม โอเคไม่มี อืม เชนน่า ไม่น่า drop พี่สตาร์ไว้ทำอะไรไม่รู้เรื่องแต่ทิ้งไว้ก่อน ตัวนี้ drop หนังไหมเอ่ย ไม่ drop drop ทำไมเนี่ยกูสตูนเนี่ยฮะ เอ เดี๋ยวนะตอนนี้เราโอ้ได้เตียงแค่อันเดียว โอ้เมกามิวทูมันก็เกิดบ่อยเกิน เราไม่มีโปเกมอนธาตุพิษเลยอะ เช้าแล้ว เอายังไงดีเอ้ย เอายังไง เหมือนกับเราผจญภัยใหม่อะเนาะ จำไม่ได้เรา เรานี่เราพลาดไปเอง เพราะผมต้องผ่านมอเตอร์บอลผ่านอะไรมาเยอะเลยแหละดูแล้วอะ เนี่ยมันต้องมีกลอตโต้บ้างแหละแถวๆเนี้ย โอ้ยป่าซีซั่นฟอเรสก็ยังใหญ่เลยให้ตายเหอะ มีตัวอะไรบ้างอะ เราก็ลืม เซเนอัส ถ้าเกิดตอนนี้เราก็จับไม่ได้อะ บอกเลย งบโคตรน้อยอะ โอ้ย ถ้าเกิดตอนนี้เราเราอย่าหวังจะจับเลยอะเซเนอัสอะ เราไม่มีหวังกับเซเนอัสเลยบอกเลยอะ ข้างหน้าเป็น grassland เราอาจจะเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้เจอเมกา เมกาอะไรอะตัวนั้นอะไม่ลาติออสก็ลาติอาร์ตแหละ ว่าแต่เราจะเอาดาบมาทำไมเนาะ เจอบอลเกมหมดตอนนี้ผมอะ หรือเป็นเบอร์รี่ เอ๊ะ ไบโอมนี้เราเพิ่งเจอหรือเปล่า ใช่ น่าจะเพิ่งเจอนะ เช็ค spawn สิจ๊ะ มียุกซี่เอาเซล มันเกิดด้วยเหรอเนี่ย เกิดในไบโอมนี้นี่นะ เมลอีกแล้ว ฉันต้องบินไปอีกนานไหม ต้องบินไปอีกนานไหม <sighs> ย้อนกลับไป ดีกว่า เราไม่อยากไปทะเลอีกแล้ว เราออกทะเลบ่อยมากเลยอะ ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วผมเบื่อทะเลไปเลยอะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเราไปทางนู้นเราก็จะซ้ำกับ ทิศเดิม งั้นเราต้องไปทางนี้ ถ้าไปทางนี้เราก็จะเจอกับทะเลสินะ เย้เราเจอหมู่บ้านในหนึ่งหมู่บ้านแล้วครับ ไว้ไม่ใช่หมู่บ้าน เอ๊ะหรือเป็นหมู่บ้านเนี่ย ทำไมมันเป็นหมู่บ้านที่ดูพิการพิการ โอ้จะไปยังไงวะนะฮะ โอ้โหไปยังไงแล้วนั่น โอ้ไม่มีทางเลือกแล้วทุบดิน ทุบดิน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 ต่อเข้าไป พอแล้วมั้ง สวัสดีครับคุณจอยขอฮิวหน่อยครับ มีอะไรให้ดูบ้าง อะไรไม่รู้ตอนนี้ผมขายเรียบผมบอกเลย ขายเรียบครับ และ candy bar เอามาทำอะไรวะ ขายก่อนแล้วกัน อะไรฮิวแอน hyper potion ตอนนี้ผมขายก่อน ขายไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ ตอนนี้เราจำเป็นต้อง เก็บเงินไว้ก่อน เก็บเงินเอาไว้รอดีๆ ไอ้นี่ขายไม่ได้ก็เก็บไว้สิ ดักเผาปิดบอล โอ้โหท่าประจำตัวของไอ้นี้ ดาร์กไลท์แฟนทอมฟอร์สใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเก็บล็อกสไลด์กับแฟนทอมฟอร์สไว้ก่อน บางท่าก็ใช่ว่าจะหาง่ายๆ Thunder Fang ขายไป เกมบอล Super Power เก็บไว้ เผื่อจะยัดให้ตัวดีๆได้ มาแต่ ไม่มีอะไรน่าซื้อเลย ไม่มี เอ๊ะ รู้สึกว่าจะยังไม่ได้เมมไอ้นี้เลย จุ๊บจุ๊บ ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ สิบเอ็ดแครอทด้วยแจ๋ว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 เลย แต่ดักได้เยอะกว่านี้ ยังไม่พอหรอก เอ้ย ตายทีก็เริ่มใหม่น้ำตาจะไหลเลยผมเนี่ย ปึ๊บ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  ไม่มีอีกสักแปลงหรือ อุ้ย เจอเล่นแครอทโตหนึ่ง โอเค ก็ยังดี ไป ตัวนี้น่าจะดับสติง ไปทิศนี้ดีกว่า เอ๊ะ เรามาจากทางทิศนู้น ไม่ใช่เหรอ เราไปทางทิศตะวันตกดีกว่า ทิศตะวันตก โอ้โห มีเบอร์รี่เพียบเลยนะพุ่มอ่ะ เฮ้ย เดียนซี่ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ ผมชอบนะ ร่างมันน่ารักดี เราจะเจออีกไหมนะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ลงไปเก็บเบอร์รี่ก่อนดีกว่า โอ้ย อือฮึ เจอตัวนี้อีกอะ ตอนนี้ผมไม่อยากสู้กับเมกาตัวอะไรทั้งนั้นอะ เมกาลูคาริโอเนี่ยมันเกิดบ่อยเหลือเกินนะ เราอยากได้ตัว drop หนังตัว drop ขนแกะดีๆสักตัว อันนี้นี่เราบินกลับมาที่เดิมเปล่าวะ ทำไมมันรู้สึกเหมือนเราจะบินกลับมาที่เดิมไงไม่รู้อ่ะ นั่นสิ มันบินกลับมาที่เดิมปะเนี่ย เราไป ตรง โคสโน โคดิเซิร์ต ดราก้อนเพาลมหายใจมังกร ฟอลสวิป อ้าวอย่างนี้เราก็หาตัวที่มาแทนแซงกูดได้แล้วสิ เรามี ที เอ็ม ฟอลสวิปแล้วอะทำไมเราเจอแต่บอสวะ ทำไมเราเจอแต่บอสเออโลตอมเนี่ยนะ จับสิ รออะไรล่ะ อ้าว ไม่เอิร์ธเควกไม่ติดอ่ะ ถ้าบินหรอ ฟิเจอร์ไม่ติด โอ้เจ๋ว เจ๋วเลย ไม่ต้องเกตบอลแล้วแหละเจออีกแค่กิ้งเดียว อันตะบอลไป หนึ่งกิ้ง สองกิ้ง สามกิ้ง สี่ จะสี่ก็ไม่ได้ หนึ่งกิ้ง สองกิ้ง สามกิ้ง สี่กิ้ง เย้ ได้แล้วโรตอม ว้าว เอ้ย เอาตรงๆนะ เราไม่เจอตัวอะไรดี ที่มันดรอป ดรอปหนัง ดรอปอันนี้เลยอะ เจอแต่ตัวดรอปเหล็กเนี่ย ทำไมเราเจอแต่เมกาทั้งนั้นเลยวะ หรือเราต้องเดิน นั่นสิ เราต้องเดินหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราเดินก่อนแล้วกันโอ้โห เมกาพิเจียน เกิดตรงหน้าเราเลยโอ้โห เจอแต่เมกา เอช พี up เดี๋ยวนะ ใส่ให้มิว เพิ่มมาหนึ่งเนี่ยนะ ก็ยังดี บาลีทิ้งไป ใส่คูช็อก โอ้ย เจอแต่บอส เจอแต่อะไรไม่รู้นักหนา เราจะจับได้ไหมตัวเนี้ย ลองเสี่ยงดูสิ โอ้ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยวะเอา พอจะตีเข้าก็ตีซะแรงเลย เฮ้ย งั้นตัวใหม่ ใช่เลย เป็นกวินน้ำแข็ง <laughs> ใช่เลย ตัวใหม่ เป็นกวินน้ำแข็งครับ น่ารักเนาะ ถึงจะย้อมแมวไปหน่อยเถอะ อ้าว มันตีไม่ได้เลยวะ เสริมธาตุน้ำแข็ง คือมันแบบเอาเพนกวินธรรมดามาใส่ มาใส่หมวกไอเนี้ย มาใส่หมวกที่เป็นน้ำแข็งที่เหลี่ยมๆเอามาใส่หัว โคตรย้อมแมวอะ โปเกมอนตัวนั้นอะ
Shoulder.
มันต้องตรงไหนนะ ถึงจะมีตัว drop หนังเกิดเยอะๆ ตัวนี้จะ drop หนังไหมอะ drop เถอะนะ ไปเลย Flame Charge โอ้ตีโคตรเบาเลย แค่เวอร์ชัน Flame Charge โอ้เมื่อกี้เจอร่างหนึ่งอันนี้ร่างสองเกิด เราน่าจะใช้ Double Kick แต่ทีแรก เฮ้ย ที่นี่ไม่น่ามีตัว drop หนังตัว drop ขนแกะ อุ้ยนี่ มันต้องเป็นร่างสองอะถึงจะ drop อะ ไอตัวหมูเมื่อกี้ต้องเป็นร่างสองถึงจะ drop หนัง ร่างสองกับร่างสาม อีกแกเจอโรตอมอีกแกเกิดง่ายจังวะ เฮ้ย แบบ โอ้มันหาเรื่องกันง่ายจังวะ ตายง่ายไปไหม เฮ้ย ตัวใหม่ นี่ตัวใหม่แน่นอน ตัวใหม่แน่นอน คือเนียสใช่ไหม เหมือนเนียสเลยเนาะ เหมือนเนียสไก่พันธุ์อะ ใช่ มันคือเนียสนั่นแหละ เนียสไก่พันธุ์ เมกาแอปโซ เมกาสติลิก โอ้โห มึงเอาแฟรี่มังกรกับมังกรมาเกิดด้วยกัน คิดอะไรยอ เอ้ย เราไม่เจออะไรดีๆเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวเป็นว่าเราจะไปหาหมู่บ้านอีกสักหนึ่งหมู่บ้าน แล้วก็ตัดคลิป แต่ว่าตอนนี้ ไม่เจออะไรเลย โอ้โห ใครว่าไม่เจอ วิหารของฟรีเซอร์นะ ไม่ใช่ฟรีเซอร์ในดราก้อนบอลนะ โอ้โห โอ้ไม่นึกว่าจะเจอนะเนี่ย วิหารของโปเกมอนในตำนานฟรีเซอร์ โอ้น้ำแข็ง โอ้ย เอื้อ มีแต่น้ำแข็ง อันนี้คือบล็อกอะไรอะ อัลตราไลท์บลู มีของไหม <laughs> ตอนนี้เรางกมากเลยอะของอะ อยากให้มีของสักนิดสักหน่อยก็ยังดี แต่ไม่นึกว่าจะเจอวิหารนก แต่เราก็ไม่มีที่เรียกอยู่ดีอะนะ เมกานี่ก็เกิดเกลื่อนเลย หึอ๋อ อะไรเนี่ย เทรน เลคเตอร์ มันคือเอียงว่ะ ติกเตอร์ อ้าว เมื่อกี้เจอแบบ Legendary อันนี้เจอแบบแร เมกาเอ็มฟอร์รส หรือเดลิว ช่วงแรกเราบินไปทิศเหนือไม่เจอหิมะ พอเราลงทิศใต้เท่านั้นแหละ อืม มันอยู่ขั้วโลกใต้หรือไงในหิมะเนี่ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว เราคงยังไม่เจอหมู่บ้านเร็วๆเนี้ย อืม งั้นเอาเป็นว่าขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม สวัสดีครับ